สวัสดีค่ะเห็นเป็นเรื่อง
สวัสดีค่ะ เห็นเป็นเรื่อง มาแล้วค่ะ
มาเลยจ้าทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เลิกมาก็หัวเราะเลย
ถูกต้อง
ทุกแบบ
คุณแม่
อ๋อ
คือถูกเที่ยง 25 ก็ต้องกลับมาเจอพวกเราค่ะ
จ้ะ ถูกต้องนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะคะก็จีวนมาเจอกับเอแคลร์แล้วนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
หวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเนาะ วนมาเจอกันเรื่อยๆนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะอย่างที่บอกนะคะเที่ยง 25 นะคะเปิดเป็นเพื่อนกินข้าวก็ได้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านเห็นนะพวกเราเรากินข้าวลง <laughs> นะคะเดี๋ยวมาเจอเราทุกวันอย่างที่บอกแน่นอนนะคะคุณค่ะวันนี้ค่ะไม่ได้มาแค่2คน
อืม
มีอีกหนึ่งคนแขกรับเชิญ
เนี่ยไม่คือคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องออนไลน์เนี่ยมันจะบอกว่าในทุกๆปีทุกๆวันทุกๆเดือนเนี่ยจะมีดาวเกิดใหม่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นดาวยูทูบเบอร์
จ้ะ เออ
ดาว TikTok อะไรเงี้ยมันมีเกิดเยอะมาก
เออ ค่ะ
สมัยที่หนูเริ่มทำ YouTube พี่ก๊อตจิสมัยนั้นเพิ่งเริ่มมาแบบ
โอ้โหจ้ะ
6-7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
จ้ะ
จะบอกว่ามันจะมีอีกเพจหนึ่งที่ตีคู่กับหนูมาเลย
นั่นคือ
อย่างเช่นจะมีพี่เอมตามใจตุ๊ดพอมันมีเอมปุ๊บเขามีผัว มีสามีสามีคือพี่เอื้ออีก
ก็ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันอีกนะคะซึ่งก็แบบว่าดังตีคู่กันมาเลย
นะคะ
วันนี้เราจะได้เจอเขาไหม
เจอสินะเอมตามใจตุ๊ดเอื้อ อะไร
พ่อเอื้อใจกล้า
ใจกล้าจริงไหมต้องถามยิ้มเขายิ้มละพ่อบอกว่าใจกล้ายิ้มละโอเคยายเอมไม่มาวันนี้เอาให้สนั่นเลยนะ
ถูก
เอาให้สนั่นเลยนะอ่ะไปเจอกับเขากันนะคะเอื้อทิติพงศ์ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอะไร
เอ้ยโอ้ยอยากกินลาบปลาหมึกจังเลยอ่ะโอ้ยอยากกินสามชั้นทอดเกลือจังเลยอ่ะโอ้ยอยากกินแกงคั่วสับปะรดจังเลยอ่ะโอ้ยอยากกินกะเพราขาหมูจังเลยอ่ะ เมียอยากกินครับ
อยู่กับเราแล้วนะจ๊ะโอ๊ยโอ๊
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ยโอ๊ยอยู่กับเราแล้วนะจ๊ะพ่อเอื้อทิติพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชาวช่อง
ับ
7 HD นะคะหลายๆท่านก็คือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะว่าแข่งขัน
ค่ะ
MasterChef ด้วย
โอ
ใช่ไหมคะเอาจริงๆ
้
MasterChef อะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเพิ่งมาทำอาหารหลังจากที่มาทำรายการมาแข่งรายการหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงไหม
ไม่จริง จริงๆเราโอ้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่ยุคโควิดติดตาม
ใช่ตั้งแต่เอาจริง
ตั้งแต่นั้นเลยอ่ะ
โอ้ยตั้งแต่โควิดรุ่นแรก ทำอาหารเริ่มคลิปแรกปุ๊บอยู่ดีดังเฉย
ยุค Socialcam มาจนถึงไล่มาถึงยุค Facebook แล้วก็ต่อเนื่องด้วยยุค YouTube เนี่ย
จ้ะ
เราขอแฟนแต่งงานกี่รอบแล้ว
รวมตั้งแต่รวมถึง TikTok เลยนะ
เอาตั้งแต่ Socialcam ไล่มาเลยอ่ะ
ตั้งแต่โซเชียลคำยัน TikTok เนี่ย 3 ครั้งละเราไม่ได้แต่งเลย
มันเป็นเหตุผลกลใดทำไมคุณจะไม่แต่งงานในเอมเขาไม่
ไม่
ตอบรับอะไรยังไง
จริงๆก็เขาก็ตอบรับทุกครั้งแต่เพียงว่าเราชอบมี moment ที่มันแบบมีความสุข เขาเมื่อก่อนเอ็มก็ชอบแบบโดนเซอร์ไพรส์ เราก็เลยเซอร์ไพรส์เขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สืบมาเขาบอกว่าทำงานมาแต่ก่อนทำมาเป็น10 อย่างเลย ทำอะไรบ้าง
เริ่มอาชีพแรกของเอื้อ คือแดนเซอร์เริ่มจากแดนเซอร์ก่อนคือ เริ่มแดนเซอร์เอามาอะไรอีกเปิดร้านเช่าชุด แต่งหน้า ทำผม สอนบัลเล่
โอ้ย เรียนบัลเล่มา
เรียนบัลเล่มาเอื้อเข้ามเอื้อเข้ากรุงเทพเอื้ออยู่เพชรบูรณ์ แม่พามาเรียนบัลเล่ตั้งแต่ม.2 ถึงม.6 เพื่อมาสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ นั่งรถทัวร์มาตลอดตั้งแต่ม.2 เสาร์อาทิตย์มาอย่างเงี้ย
ท่านโทษอันนี้ถามเป็นความรู้เป็นวิทยาทานตอนที่ม.2 มาเรียนบัลเล่ตอนนั้นนะคุณแม่รู้หรือยังว่าเราเป็น LGBTQ
จริงๆคุณแม่ก็น่าจะรู้แต่จริงอ่ะ ใจครั้งแรกเราอยากเรียนเต้น แม่ชอบเรียนลีลาศแม่ชอบเต้นลีลาศแม่ก็เลยอ่ะงั้น ลูกเรียนฮิปฮอปดีกว่าพอไปเรียนฮิปฮอปปุ๊บครูที่โรงเรียนเขาบอกว่าพื้นฐานการเต้นน่ะน่าจะเป็นบัลเล่มากกว่ามันจะต่อยอดได้หลายอย่างอะไรแบบนี้ใช่
อ๋อเหมือนว่าบัลเล่เขาเป็นพื้นฐานถ้าสมมติว่าจะไปเรียนต่อฮิปฮอปเป็นแบบว่าได้เป็น dance เป็นอะไรก็ได้หมดเลยอย่างงี้
ทุกวันนี้ยังเต้นได้อยู่ไหมบัลเล่
โอ้ตัวนี้ช่วงขาไม่ไหวแล้วยกขาไม่ได้ละ
หรอแสดงว่าเราก็มีทักษะการฉีกขากัน
มีสุดเลยขาติดหัวเลย
ขาติดหัวเลยครับโอ้โห แต่
อ่ะได้แหละพอเล่นบัลเล่เสร็จใช่ไหมสอบบัลเล่ก็ มา อะไรวะมีอะไรวะมีอะไรอีกเยอะมาก
ค่ะ
ชีวิตคุณค่ะ
มาแข่งทำอาหารมาแข่งร้องเพลง มาเรื่อยๆโอ้โหเป็น10 อย่างในอาชีพเรา
คือเป็นคนทำหลายอย่าง
ทำอย่างรันทุกวงการแล้ว
ค่ะ
เหลือพิธีกรที่
ไม่ต้องค่ะ
เหลือพิธีกรทางช่อง7นะครับเราสามารถทำได้เหมือนกัน
มันยาก
มันยาก
มันไม่ได้ทำกันง่ายๆเนาะ
ได้ไหม
มีรายการเกี่ยวกับสัตว์ตอนเย็นรายการ5 โมงค่ะไปได้
เป็นการพากย์เสียง
รีวิวจระเข้
โอเค
ไปรีวิวตรงนั้นได้
เทปเดียวนะ
เทปเดียว
แล้วก็ลงไปเลย
ลงไปเลย
โอเค
แต่ทำไมถึงทำ YouTube เมื่อกี้บอกว่าทำตามภรรยาใช่ไหมพอวันนี้เรามาทำเองเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะ
ครั้งแรกเปิด YouTube ก่อนแต่แล้วยังก็จับทางไม่ถูกอ่ะ เมียเป็นดาราเล่นหนัง ก็เลยคลิปแรกเราเป็น ไปเซอร์ไพรส์เมียดีกว่าไปแบบเบื้องหลังพาเขาไปดูงานกาล่าเปิดตัวหนังอะไรแบบนี้หลังจากนั้นมาก็เริ่มอ๋ออีกอาชีพหนึ่งพี่เลี้ยงนางงาม
ส่ง
เลี้ยงนางงามเปิดค่ายนางงาม หลังจากนั้นมาก็เริ่มมาปุ๊บก็เริ่มมาเบื้องหลังนางงามและทำเบื้องหลังนางงามต่างๆทำเสื้อผ้า ทำนางงามประกวดต่างๆอะไรแบบนี้ใช่ คนเลยแบบอินเรื่อง เรื่องนางงามเยอะเบื้องหลังนางงามใช่
พี่กอจะบอกว่าคนอินกับนางที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามมากนะเพราะว่าเป็นล้านวิวเลยนะ คือคลิปอื่นอะหลักหมื่น
อย่าพูดสิ
อันนี้ล้าน ถ้านางงามเมื่อไหร่อะล้านเลย
เอาง่ายๆอ่ะคือเอื้อว่าความรู้สึกเอื้อช่องเอื้อน่าจะเป็นช่อง แรกหรือไม่ก็แรกๆที่ทำเบื้องหลังนางงามเลย
ใช่
ไม่มีใครทำตอนแรก
เราทำแบบทุกอย่างเลยเนาะตั้งแต่แบบว่าแต่งหน้าทำ
ตั้งแต่ทำชุดแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากคอนเทนต์นางงามทำคอนเทนต์อะไรอีกในช่องตอนนี้
อาหารแหละครับ
มีอะไรจะแก้ข่าวไหมคนบอกว่าเราทำอาหารเพราะเรามาแข่งมาสเตอร์เชฟ
ไม่แก้ครับเพราะว่าจริงๆไม่จริงไม่จริงไม่จริงเอาจริงๆแล้วว่าเราทำมาก่อนอยู่แล้ว
ว้าว
ทำให้แฟนกินทำให้เอ็มกินอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่คิดว่า อยู่ดีจะมาทำในอาหารแข่งอาหารแบบจริงจังเพราะมันยากมากเลยนะ
อะไรเข้าสิงอยากรู้
ผีมั้ง
<laughs> ว่าไม่ถึงยากอ่ะ
ไม่
วันนั้นน่ะ นอนอยู่บนเตียงกับเอ็มแล้วก็อยู่ดีๆก็ Facebook MasterChef ขึ้นมาว่า เปิดรับสมัคร MasterChef ซีซั่น6อาหารไทย
จ้ะ
วงเล็บคำว่าอาหารไทยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ามันเหมือน มันเข้าถึงได้อะเพราะถ้าเป็นแบบว่า MasterChef ซีซั่นอื่นมันก็อาหารฝรั่งเราก็ไม่ถนัด เราก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยพออาหารไทยปุ๊บเอ็ม เอาไงไปไม่ไปเอ็มบอกอยากไปก็ไปสิ ก็ไปสมัครเลย
มาแข่งเอาใจเมียหรือเปล่าหลายคนเขาบอกว่าคุณทำคอนเทนต์แต่ละอย่างนะคือเป็นคอนเทนต์ตามใจเมียแล้วตัวเราอ่ะคือตามใจเมียรักเมียสุดๆถึงจะเป็นพ่อบ้านใจกล้าก็
เอาจริงๆไม่ได้ตามใจเลยเพราะว่า เอ็มยังไม่เคยดูเอื้อเลยใน MasterChef
เหรอ
เอ็มบอกว่า ไม่กล้าดูอ่ะไม่อยากดู
ทำไมอ่ะ
เพราะ
กลัวเด้อเหรอ
เอ็มบอกว่า ไม่ชอบอ่ะเพราะ
มันเขินนะมะ
ไม่มันบอกว่าไม่อยากดูกลัวแบบว่าดราม่ากลัวคนมาดราม่าแล้วแบบสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โดนสุดๆโดนสุดๆเลยเรื่องดราม่าใช่ น่าจะทุกที่
น้ำตาจะไหลทำไมไม่เป็นไร
ยัง
อ๋อยังไม่ถึงขั้นนั้น
คืออินไงต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งนอกจากการส่งนางงามเนี่ยคอนเทนต์ตามใจเมียคือสิ่งที่คนในชอบคนในช่องชอบดู
จ้ะ
ใช่ชอบมาก
ใช่ไหม
บางที ขอพี่เอื้อคะแกล้งพี่เอ็มหน่อยไม่รู้ซะแล้วจะตายอ่ะเข้าใจไหมถ้าแกล้งอ่ะจะตาจะขาดเอาแค่บางทีแบบว่าแค่ดึงผ้าห่มลงไหม หลับอยู่คือหน้าเขาพอมบี้ตลอดอ่ะตื่นเช้ามาคือด่าเขาได้เลยไม่รู้อะไรเอื้อก็งงเหมือนกัน
ไม่เรากลัวอะไรเขาขนาดนั้น
ไม่ได้กลัว
เราควรจะเป็นช้างเท้าหน้าไหมเรานะ
เราเป็นผู้ชายเราไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เราเกรงใจ
อ๋อ
เราให้เกียรติเขาสวยเขาน่ารักเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์
เอาไงเนี่ย
คือหลงแล้วหลงอีกมันมีหลงแล้วหลงอีกหลงได้เรื่อยๆ
น่ารักเขาเป็นคนทรงน่ารักเป็นตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยอะไร เป็นสิบสิบปีแล้ว
10 ปีเขายัง
กี่ปีแล้วนะ
ตื่นมาเขาน้ำลายไหลก็ยังมองเขาน่ารักอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอพ่นน้ำลายเล่น ทำให้มันเป็นฟอง bubble ดูก่อนว่าจะมีใครเห็นว่าเราน่ารักเปล่า กี่ปีแล้วนะกี่ปีแล้ว
น่า10 12 13 ปีแล้ว
โอ้โหนานมาก
น่ารักทุกวันเลยเหรอ
น่ารักครับเขาเกลียดเราขนาดไหนเราก็ว่าเขาน่ารัก
ไม่แล้วเขาพูดอ่ะแกดูนะตายังยิ้ม
ใช่
เนี่ยเขาว่าตายังยิ้มอยู่เลยอ่ะ
เล่ามานี่คือ11 12 13 ปีนะเล่าเหมือนแบบว่า2ปีแรกอ่ะ
ก็น่ารักครับ
เห็นได้ข่าวว่าอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งลูกอะไร
เอาจริงๆอ่ะอยากเป็นนักร้องมาก แต่ว่าคนที่ทำความฝันของเราแล้วคือเอ็ม
อ้าวทำแทนไปแล้ว
อยู่ดีเอ็มตอนแรกเอ็มไม่ชอบร้องเพลงเลยแต่ว่าอยู่ดีเอ็มก็เป็นนักร้องแต่อีกหนึ่งความฝันก็คืออยากจะเป็นนักร้องแต่ว่าทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่อยากเป็นนักร้อง
ได้ข่าวว่าสงกรานต์จะปล่อยเพลง
เอาเลยเหรอโอเครอที่สงกรานต์
จริงอ่ะ
อ่ะแล้วรอดูอ่ะไอ้แค่พูดแล้วเดี๋ยวรอดูที่สงกรานต์เราจะ
ชอบนะที่แขกรับเชิญทำอะไรตามใจพิธีกร เขาชักนำไปทางไหนชักจูงไปไหนก็ไป ตามเขาไปไม่ได้ฝากแค่เพลงผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างช่องทางการติดต่องานหรือว่าช่องทางให้เราได้อัปเดตผลงานต่างๆ
ตอนนี้นะครับก็มีช่อง YouTube นะครับพ่อเอื้อใจกล้าฝากด้วยแล้วก็รายการใน YouTube คือรายการชิมครับนะครับเป็นรายการที่เราเนี่ยสอนทำอาหารง่ายๆเลยนะครับใครอยากรู้ว่าอาหารแบบนี้ทำอะไรยังไงก็สามารถมาติดตามที่รายการชิมครับได้แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok พ่อเอื้อใจกล้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับและมีร้านหมูกระทะเป็นของตัวเองด้วย
ว้า
อีกอาชีพหนึ่งที่ลืม
ใช่อีกอาชีพหนึ่งร้านหมูกระทะเป็นร้านหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะพอสอนความคิดเอื้อ ในความคิดเอื้อ
ต้องให้คนมาชิม
แล้วคนต่อแถวเยอะที่สุด
ไม่มีเลยนะครับไปได้สามารถจองคิวได้เลยนะครับใครสนใจนะครับร้านพงเพชรหมูกระทะนะครับอยู่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดสามัคคีแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับใครที่อยากชิมฝีมือเอื้อ ไปได้ที่งานนี้เลยนะครับงาน h e l i c a n i a Food Festival นะครับวันที่16 กุมภาถึงวันที่25 กุมภานะครับเป็นธีม Dark Valentine รวมทุกอย่างเลยนะครับรวม Celebrity Chef มีทั้ง Top Chef นะครับ Iron Chef เชฟกระทะเหล็กแล้วก็ Master Chef นะครับเจอเอื้อได้นะครับทุกคนไปชิมฝีมือเอื้อนะครับเอื้อออกบูธขายห่อหมกย่าง เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนรับประกันนะครับ
ไปทุกวันเลยไหม
ไปทุกวันนะครับมาเจอกันได้นะครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะงาน
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิไปกันได้
แล้วจะให้เขากินแต่ห่อหมกแล้ว 11 โมงถึง 4 ทุ่มอย่าง
ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแบบ70 เชฟสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะครับที่นั่นหลากหลายเลยอาหารเยอะมากครับ
เชฟบะไปไหมเชฟบะ
เชฟบะเหรอเชฟบะไม่น่าไป
ขอบคุณพ่อเอื้อมากนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ ฝากรายการทางช่อง7ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีแล้วนะครับอีกอนาคต ขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะคะมีไอติมร้านโฮมเมดมาแนะนำนะคะอร่อยมากๆนะคะคุณค่ะชิมมาแล้วด้วยนะคะโอ้โห ชาม ร้าน SUNDAE จ้า มาค่ะ ไอศครีมน่ากินมากนะคะ อยู่กับเราแล้วตรงนี้ด้วยนะคะ คุณแอมจาก SUNDAE ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอมค่ะ ร้าน SUNDAE ที่จริงอ่ะแรกเริ่มอ่ะคืออยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์
อืม ค่ะ
ย้ายเข้ามาสู่กรุงเทพแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เหตุผลกลใดทำไมถึงจะต้องย้ายมากรุงเทพคะคุณแอม
อืม
จริงๆต้องบอกว่าที่ประจวบเนี่ยเรามีของดีเป็นสับปะรด
ค่ะ
ค่ะ
แอมก็รู้สึกว่าเราอยากเอาของดีของบ้านเราเนี่ยมาให้คนกรุงเทพแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ริมรสสักหนึ่งทีค่ะ
ตอนนั้นร้านอยู่ที่ประจวบ
ใช่ค่ะ
กี่ปีเปิดมาแล้ว
6 ปีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นานแล้วนะ
แสดงว่าฝีมือการทำนี่คือต้องเป็นระดับตัวแม่แล้วนะถึงแบบว่าย้ายมาเปิดที่กรุงเทพได้เลย
ค่ะ จริง ร้านที่ประจวบนะร้าน SUNDAE ของเราเอกลักษณ์เป็นอย่างไรบ้าง
ตอนที่อยู่ที่ประจวบเราก็เสิร์ฟเป็นสกู๊ปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอเราย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพเราก็อยากให้มันมีลูกเล่นมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทำในคอนเซปต์ SUNDAE ค่ะ SUNDAE ก็คือจะมีเครื่องแล้วก็มีองค์ประกอบที่พร้อมกับไอศครีมแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อที่แบบมีเครื่องครบ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะมาวันนี้ค่ะแนะนำสักหน่อยค่ะมีเมนูไอติมอะไรที่ต้องห้ามพลาดเลยสำหรับร้าน SUNDAE ของเรา
จริงๆแล้ว signature ที่ร้านนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยก็คือสับปะรดซอเบต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะให้ชิมนะคะ ซอเบต์ที่ร้านไม่มีส่วนผสมของนม
ค่ะ ค่ะ
เป็นวีแกนนะคะ ทานได้แล้วก็ไขมันต่ำ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือใช้สับปะรดจากประจวบ
หอมมากเลยอ่ะ
หอมอะไร
หอมไอศกรีม
อ๋อ หอมสับปะรดยืนทั้งสองคนตักให้กินคนเดียวเนาะ
อุ้ย
ยืนกันทั้งสองคนไง
มือสั่นเลย
อร่อยมาก
หล่อหล่อหล่อตักให้กินแค่คนเดียวเนาะ
ไม่คือจะบอกว่าเหมือนกินสับปะรดจริงๆอ่ะ
ฮะ
เอ้ย
<laughs> เอ้าก็เขาใช้
ใช่ค่ะ
ไม่หมายถึงว่ารสชาติคือสับปะรดเลยอ่ะ
สับปะรด เหมือนเป็นสับปะรดสมมติว่าเราอยู่บ้านคือเอาสับปะรดไปปั่นแล้วก็แช่แข็งแล้วก็ทำเป็นไอติมอย่างนั้นใช่ไหมคะขอบ่พระคุณค่ะท่านโอ้โหตายตายตาย
ใช ค่ะ ยินดี
ทูคุณขาเนื้อเขาเนียน
คือมีความแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะแล้วกลิ่น
ใช่
สับปะรดเนี่ยเขาตีเข้าจมูกเลย
หรอด้วยไม้หน้าสาม <laughs> ตีเข้าจมูกแต่ว่า
อันนี้คือความหวานมาจากเนื้อสับปะรด 100%
ฮะ ค่ะ
อ๋อไม่ได้ปรุงเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละรอบเราอาจจะรสชาติเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันใช่ค่ะ
ไม่เท่ากัน อืม เนาะ
สับปะรดเลย
อ้าว
จะให้เป็นขนุนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเป็นรสชาติสับปะรดอ๋อ มันไม่ได้หวานจนแบบว่า
อร่อยมาก
แสบคอแสบไส้นะคะมันจะเป็นแบบว่ารสชาติหวานแล้วติดเปรี้ยวตรงปลายนิดนึงนะคะเหมือนแบบมันจะได้ไม่เลี่ยนอย่างนี้เนาะ
ถูก
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ชิมช่วงนี้ก็จะมีรส
เหมือน
ค่ะ
พิเศษก็คือรสกล้วยบดชี
ว้าย
กล้วยบวชชี
น้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยน่าลองอ่ะ
น้อยอ่ะภาษากระเทยไม่ได้มีอะไรนะคะ
<laughs>
ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ชอบอะไรทั้งนั้นแต่ว่ามันเป็นการแบบว่าอุทานขึ้นมาเฉยๆ
ว้าย
น้อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรออร่อยมากเลยเหรอ
อุ้ย
คุณขาแล้วก็อันนี้นะรสชาติกล้วยบวชชีของเขานะคะขออนุญาตไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ว่าในเนื้อไอศกรีมของเขาอะคือจะเป็น texture ที่มันมีกล้วยด้วยที่มันมีกล้วยผสมอยู่ด้วยเลยนะฮะ
เป็นกล้วยแบบละเอียดละเอียดค่ะแม่
ใช่
ลองชิมดูนะ
เนาะ
เข้มข้น
มาก
แล้วรสชาติก็คือกล้วยบวชชีจริงๆนี่
ฮะ
ไอศกรีมที่ร้านก็พยายามจะทำให้ไม่ได้หวานเกินไปค่ะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนทานหวานน้อยกันอยู่แล้ว
ฮะฮะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็รสที่ทำจากนมก็คือจะเป็น dairy milk หมดเลยไม่มีไขมันทรานนะคะใช่
อ๋อ ฮะแล้วนี่เขาบวชชีเขาถือศีล5หรือศีล8ไหมฮะ
ก็ศีลห้าก่อนค่ะเบื้องต้นค่ะ
ต้องศีล5 ก่อน เป็นไง
ชอบที่เขาเล่นตาม
ถ้าขยับอุ้ยอันนี้อร่อยเธอกล้วยบวชชีอร่อย
อันนี้ถือศีลห้าไหมคะ
บางข้อค่ะ ไม่ได้ว่าได้ทุกข้อใช่พอเวลา
ถือบ้างไม่ถือบ้าง คุณผู้ชมขาอร่อยมาก
นะคะ
คือเป็นกลิ่นแบบบวชชีจริงๆเลยอ่ะแต่มาในรูปแบบของไอศกรีม
อืม
หอมหวานอร่อย นึกภาพจะแบบว่า เรากินยำเผ็ดๆเนาะแล้วหาอะไรแบบตัดเลี่ยนอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือตอบโจทย์มากเลยอ่ะหรือบางทีแบบว่าอยู่ข้างนอกบ้านอากาศร้อนๆเข้ามาในบ้านแล้วแบบอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะแม่เนาะ
ใช่ถ้าจะให้บรรยายนะอันนี้มันเหมือนรสชาติแบบถ้าเราเคยกินสมัยก่อนมันจะเหมือนเป็นไอศกรีมกะทิที่มันมีพวกขนมไทยอยู่ในนั้นด้วยอะไรด้วยแต่ว่าอันนี้มันเป็นอร่อยนะเธอเนาะ
หอม
อนาคตมีจะแบบทำ
แล้ว
ไอศกรีมรสชาติไทยๆอะไรอื่นๆอีกไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งใจจะทำรสผลไม้ไทยแล้วก็พยายามจะทำรสขนมไทยสับเปลี่ยนเวียนกันนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราอ่ะจุดขายเราอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเราอยากให้ฝรั่งได้ลอง
ค่ะ
ได้ลอง
รสอะไรแบบนี้ด้วย
แต่จะบอกว่าจุดเด่นที่เอครู้สึกว่าไม่เหมือนใครนะคุณผู้ชมขาคือในเรื่องของ texture
อืม
ความ smooth ทันทีที่ลิ้นเราแตะโดนเนื้อไอศกรีมเนี่ยมันมีความนุ่มบางอย่างเวลาเราแบบ กลั้วอยู่ในปากอ่ะมันแบบมันนุ่มละมุนไปหมดเลยอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืม เมนูไหนขายดีที่สุดคะ
ตอนนี้ขายดีสุดก็ต้องเป็นสับปะรดซอเบต์ค่ะ
ฮะอืม
แล้วก็ถ้าเป็นฝรั่งก็จะทำเป็นกะทิอัญชันขนุน
ฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะทำมีตลอดเพราะว่าฝรั่งก็จะถามว่ามี
ยัง
coconut milk ไหมอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าไม่อยากทำแค่กะทิธรรมดาเราก็จะใส่ขนุนเพื่อเพิ่มลูกเล่นนิดหน่อย
ค่ะอืม ไม่มีให้ชิมเลยเหรอคะ
แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นคลาสสิกวานิลาค่ะคลาสสิกวานิลาก็จะมีตลอดใช่ค่ะ
อ๋อธรรมดา อุ๊ยกะทิอัญชันขนุนมีให้ชิมไหมฮะ
ได้ค่ะมีค่ะ
อย่าอันนี้จริงจังละ ตอนแรกว่าจะแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยว กะทิอัญชันขนุนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเสิร์ฟกับอีกเมนูขายดีของที่ร้านก็คือ SUNDAE Sweet Bun
ว้าย
ที่เราใช้ขนมปังมันหวานที่ร้านทำเองนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเหรอ
อบร้อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟกับไอศครีมที่ลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณก๊อตจิกับคุณเอแคร์ทานพร้อมกับขนมปัง
ได้ครับผม
แต่ออกทีวีเราต้องไม่พูดปดนะคะอบร้อนอะไรปักยังไม่ได้เสียบเลยนะคะเนี่ย
ดีกว่าเนาะ ค่ะ
ไม่ปดนะคะข้อความอุ่นมาอะไรว่าไป
ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าถือบางข้อ
อ๋อ
เลิศนะเลิศนะ
ไม่ได้ถือทุกข้อ
ใช่
บอกแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
ถือบางข้อ
เห็นไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นไม่บาปนะคะ
นะคะ โอเคเวลาสมาทานศีลเราก็ไม่ต้องรับทุกข้อก็ได้นะคะเว้นเป็นบางข้อว้ายขนาดไม่
ขออนุญาตนะคะ ใช่ค่ะ
หอมมาก
เสียบปลั๊กกันเกลียบได้ขนาดนี้คุณ
ร้อนมาก
ไหนฮะไหนฮะโอ้แต่ว่าขนมปังของที่ร้านนะคือหน้าตาน่าทานมากแล้วก็เป็นชิ้นขนาดยืนตรงนี้ยังหอมแล้วก็ได้กลิ่นขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย
หอมเลย เมื่อกี้สักครู่ที่เห็นบอกว่าเป็นมันอะไรนะฮะขนม
มันหวานค่ะใช่
มันหวาน คือเอามายีใส่ขนมปังเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นกะทิอัญชันขนุนนะคะ
ค่ะ
ใช่ก็เป็นทานกับขนมปังก็จะเข้ากันดีกับอีกรสคลาสสิกของที่ร้านที่จะมีตลอดก็คือคลาสสิก
อ่า
ค่ะ
วานิลาค่ะที่บอกว่า
คลาสสิกวานิลาเนาะ
ใช่ค่ะไอ
อ๋อใส่คู่กันเลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้ไงแม่
เลือกได้ค่ะ
อ๋ออืมเออ
mix กันได้เลย
เอาจริงๆก็เหมือนไอติมที่เราคุ้นเคยเนาะสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเราเห็นก็จะเป็นไอติมที่เราใส่กันในถ้วยบ้างใส่ในขนมปังบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เอามาดัดแปลงเป็นแบบว่าขนมปังมันหวาน
อันนี้โทษนะ ถ้าซื้อที่ร้านจริงๆเราได้ลูกอ้วนอย่างนี้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตรงปกไม่จกตาค่ะ
นี่แน่นี่แน่
นี่ล่ะนี่ล่ะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้ยขนมปังมันมีความยืดหยุ่นอยู่นะเนี่ย
เออ
นี่กินกับไอศกรีมอุ๊ย
เธอเอาอันนี้ไป
ที่จริงอ่ะจะ ยกทั้งชิ้นกัดก็ได้ใช่แ
เราอยากอย่างนี้เนาะอยาก
เออกัดให้ดู
ต่ว่าคนสวยอย่างเราก็ต้องทานคำเล็กๆ
ขนมปังอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
วานิลาดีมาก วิอร่อยมาก
วันนี้เราอร่อยจริงแม่
บุญของฉันเหลือเกินที่ได้ทำรายการเห็นเป็นเรื่อง
อืม
ไม่งั้นก็จะไม่ได้เจอร้านไอศกรีม SUNDAE อร่อยๆแบบนี้จริงๆเธอวานิลาอร่อยจริงๆนะ
ถูก อืม
ทานด้วยกันไหมคะคุณแอม
อ๋ออุ้ยดีค่ะ
ทานด้วยกันนะเคยชิมหรือบ้างหรือยังเวลาทำไอติมที่ร้านเราชิมบ้างไหมฮะ
ชิมตลอดค่ะ
ชิมตลอดเลยเนาะ
ใช่อันไหนไม่ได้คือทิ้ง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เวลาสูตรแต่ละอย่างจะพัฒนาสูตรมาเนี่ยใช้เวลานานไหมกับสูตรต่างๆ
จริงๆถามว่านานไหมก็
อืม
แล้วแต่รสชาติค่ะ
อืม
ค่ะ
ทิ้งมาก็เยอะ
อืมอืม
ใช่ค่ะอย่างพวกรสผลไม้เนี่ยจะทำยากหน่อยเพราะ
ฮะ
ยากคุมไม่ได้
ว่า ใช่ค่ะคุมไม่ได้เราต้องชิมวัตถุดิบที่เราได้มาทุกครั้งค่ะ
อืม พออย่างที่บอกเนาะเวลาผลไม้มันมาตามฤดูกาลความเปรี้ยวความหวานความอะไรมันก็จะมาไม่เท่ากันอย่างนี้ใช่ไหม่ฮะ
ใช ค่ะ
ยังไงอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะขนมปังอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
นี่
เชื่อนะเชื่อเลยโอ้โห สุดๆอะ แล้วเมื่อกี้ฉันว่าฉันจะเอาตรงฝาที่มันเกรียมมากินซะหน่อย เอแคร์ฮวบไปแล้วอันนึงอะทำไงดีอะคุณพี่เดี๋ยวต้องอบใหม่เลยนะเดี๋ยวต้องอบ
นุ่มมาก
ได้ค่ะได้
ใหม่เลยนะ
คือนุ่มมากเลยอ่ะ
แต่ว่าไอศครีมวานิลานะคุณผู้คือย่อมาจากคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
<laughs> กระเทยมันชอบย่อคุณขาคุณผู้ไอศครีมวานิลาที่เรากินปกติเนี่ยนะกลิ่นวานิลามันจะเหมือนเป็นแบบมันจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มันชัดแล้วมันเตะจมูกแล้วมันพอเราชิมปุ๊บวานิลามันตะโกนแบบนี้เลยแต่ว่าวานิลาของที่ร้านของคุณแอมมันแบบ
อืม อืมอืมอืม อืม
มันหอมละมุนมันไม่ได้เป็นกลิ่นวานิลาที่มันตีขนาดนั้นแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วมันก็แบบว่านวลเนียนอยู่ในคอยังไงก็ไม่รู้นะฮะ หรือว่าเรากินกับขนมปังด้วย
เพราะว่าเนี่ย วานิลาเราใช้ฝักวานิลาค่ะบ่มกับนมใช่ค่ะ
อืม ฮะ มันมีรสชาติของนมเข้ามา
อ๋อคือเอามาจาก
ใช่ค่ะ
ฝักเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำมันหยอด
ใช่ค่ะ
หมดแล้วเนาะ
แล้วก็อีก signature หนึ่งที่ห้ามพลาดช่วงนี้ก็คือเป็น ซุปเปอร์ corn SUNDAE ค่ะ
โอเค
ซุปเปอร์ corn SUNDAE ก็จะเสิร์ฟกับคลาสสิกวานิลาเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็เปลี่ยนรสชาติได้
จ้ะ
พยายามจะยื่น
ลูกค้าน่าจะชอบนะคะ สังเกตแล้วลูกค้าน่าจะชอบเพราะว่าไปกว่าครึ่งแล้ว
คือจริงๆหนูเป็นคนกินไอศกรีมไม่เก่ง จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่จริงนะ
เอาจริงๆถามทีมงานหนูได้คือหนูเป็นคนกินไอศกรีมไม่เก่งเลยแต่อันเนี้ยอร่อยมาก
เออมันอร่อยเนี่ยอันชันฉัน
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้กินเลย
อันนี้อร่อยแม่
เออไม่แล้วเรากินก็ผ่านหน้าคุณเขาเลย
ก็อย่างนี้แล้วตลกไม่คิดอะไร
เจ้าของร้านเขายืนเขาจะได้ชื่นไม่แต่ว่าเวลาเราเป็นเจ้าของร้านหรือเวลาทำอาหารน่ะถ้าคนกินแล้วมันกินเยอะกิน
กินต่อหน้าอย่างเงี้ยเขาชอบ
มันเลิศ มันจะภูมิใจใช่ไหมฮะ
ใช่ ใจฟู
ใจมันจะฟูเลยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
อันไหนมีอะไรจะแนะนำอีกคะคุณแอมเมื่อกี้
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็เป็น
อร่อยอ่ะ
ซุปเปอร์ corn SUNDAE ค่ะ อันนี้เสิร์ฟกับคลาสสิกวานิลา ซุปข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดย่าง
ครับผม
ทานด้วยกันพร้อมกันทั้ง3 layer นะคะลองชิม
ค่ะโอเค ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณขามาคนไม่ชอบกินไอติม ยืนดูนะฮะต้องยืนดูตรงนี้เลยนะแล้วดู feedback เราสองคนเลยนะ
ต้องกินต้องพร้อมกันเหรอคะ
คุณแต่ว่าไอข้าวโพดอะ
อุ้ยร้อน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 เลย ร้อนเลย
ระวังระวังลวกปากนะคะ
ร้อนเลย
ระวัง
โอ้ร้อน
ไม่แต่ว่ายังไง
ขอลองก่อน
ข้าวโพดอ่ะอันนี้น่ากินมากเพราะว่าสมัยก่อนเราจะเห็นข้าวโพดย่างมันจะเป็นลักษณะที่มันย่างแล้วมันเอาจะออกไม่ไหม้แบบนี้นิดนึงเนาะเวลามันออกไม่ไหม้อย่างเงี้ยมันจะหน้าตาน่าทาน
ตายแล้ว
ใช่ เราได้แรงบันดาลใจมาจากรถเข็นข้าวโพดย่างอย่างแบบนั้นนะคะ
ค่ะ อร่อย
แม่กินให้มันโดนไอ้เหลืองๆเนี่ยไม่รู้อะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
ซุปข้าวโพดแล้วก็คอนเฟลกค่ะ
ตายแล้วมีซุปข้าวโพด
รสเนี้ยต่อให้ไอศครีมละลายอ่ะแล้วทานด้วยกันยังไงก็เข้ากันอยู่ดีค่ะ
อร่อยมาก เนาะ
อุ๊ยซุปข้าวโพดทำไมมันมีเป็นนมนมนวลนวลเนียนเนียนนะ เธอเป็นคนปกติไม่กินไอติมใช่ไหมฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบกินข้าวโพด
อ้าว
อันนี้อร่อย
อร่อยเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
คือจะบอกว่าสูตรคิดมาดีมากเลยอ่ะมันทำให้แบบว่าของบางอย่างที่คนบางคนไม่ชอบเนี่ยคุณผู้ชมขา
ฮะ
สามารถทานได้เลยอ่ะเนี่ยอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเนาะคุณแม่พาลูกหลานไปกินได้นะที่ร้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เที่ยวได้ด้วยสมมติว่าเราไปไหว้พระเอ่ยไปชมทัศนียภาพรอบเมืองเอ่ยอะไรเอ่ยสำหรับคนไทยก็ไปแวะที่ร้าน SUNDAE ได้หรือว่าเรามีเพื่อนต่างชาติมาแล้วพาไปเที่ยวแถวไหนแล้วก็แวะไปทานที่ร้าน
ใช่ค่ะ
SUNDAE ได้นอกจากไอศครีมค่ะเห็นบอกว่ามีเครื่องดื่มด้วย
ใช่ค่ะมีเครื่องดื่มค่ะมีกาแฟตอนเช้าเราเสิร์ฟ breakfast brunch ด้วยนะคะใช่เราเสิร์ฟเป็น
ค่ะ
all day breakfast brunch ด้วยแล้วก็ร้อนๆหลังจากไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วก็เรียนเชิญได้นะคะที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
SUNDAE Ice Cream search Google Map ได้เลยค่ะซอยแพ่งสรรพศาสตร์
ค่ะ
ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็ศาลหลักเมืองกรุงเทพค่ะ
จ้ะ
200 เมตรจากวัดพระแก้วใกล้นิดเดียว
ร้านเปิดปิดกี่โมง
ตอนนี้เปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะ โอเคไปกันได้นะคะร้าน SUNDAE นะคะไอศครีมอร่อยมากๆนะคะแล้วก็รสชาติในอนาคตอาจจะมีรสชาติอื่นตามออกมาที่เป็นแบบว่าขนมไทยนะคะแปลกๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะค
ขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเห็นเป็นเรื่องแล้วนะคะกลับมาพบกับเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยง 25 นะคะทางช่อง 7 HD ค่ะ วันนี้พวกเรา3คนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ